สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีเดินทางมาที่อำเภอไผ่สาลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์มาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังอีกท่านหนึ่งนะครับ หลังจากใช้โฟร์ทรีแล้วเนี่ยผลผลิตมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมชื่อนายพิภพเกิดบุญครับ
พี่พิภพปลูกอ้อยกับมันเป็นอาชีพหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพี่พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับทั้งหมดเลย
ของผมก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่แล้วครับ
แปลงที่พี่บอกเอาโฟร์ทรีมาทดลองเนี่ยแปลงนั้นกี่ไร่นะครับ
สามไร่เองครับ ทดลองครับทดลองเอง
สามไร่เอามาทดลองปีที่แล้วนะครับรอบที่แล้วตื่นเต้นเลยไหมครับหลังจากทดลอง
ใช่ครับ ก็ก็โอเคนะครับ คือผลผลิตออกมาก็ก็เยอะพอสมควร
แปลงเนี้ยปลูกมันพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์ระยองแปดหนึ่งนะครับ
โดยปกติเนี่ยแปลงของพี่เนี่ยมันได้ไร่ละกี่ตันฮะ
เมื่อก่อนที่ว่าผมจะมาใช้นี่ก็ประมาณสามตันกว่าๆแต่จะไม่เกินสี่ตันต่อหนึ่งไร่
ตอนนั้นที่พี่ฉีดเนี่ยมันสำปะหลังพี่ปลูกไปนานหรือยังหรือว่าใช้ตั้งแต่เริ่มยังไงครับ
ใช้ตั้งแต่เริ่มตอนชุบท่อนพันธุ์เลยครับพอเราพอเราตัดท่อนพันธุ์เสร็จเราก็แช่เลยครับแช่แล้วก็ถึงได้เอาไปปลูก
อ๋อ แล้วพี่ไปเริ่มฉีดอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
ตอนที่มันอายุได้สองเดือนแล้วถึงได้ฉีดครั้งแรกนะครับ
อ๋อเอาแล้วก่อนหน้านั้นลืมเลย
ก็เห็นมันงามดีก็เลยไม่ได้ฉีดเลย
เลย อ๋อฉีดตอนอายุสองเดือนครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ฉีดครั้งเดียวเหรอครับพี่
ฉีดสองครั้งครับทั้งหมดฉีดไปสองครั้ง
ครั้งที่สองตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามเดือนแล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งครับคือทิ้งระยะห่างหนึ่งเดือนเลย <laughs> ใช่ครับ
โอ้ห่างจังเลยนะครับ
ใช่ครับ
ฉีดเพียงแค่สองครั้งเอง
ใช่ ใช่ครับสอง
สามไร่
ครับ
มีโรคหรือแมลงอะไรเข้าไหมฮะ
ไม่มีนะครับที่ผมใช้โฟทีนี่ก็ไม่มีแต่แปลงข้างเคียงที่เขาไม่ใช้เขาก็เกิดโรคกันเหมือนกันโรคอันดับแรกเลยที่ว่าเขากลัวกันมากที่สุดก็คือไรแดง
อ๋อศัตรูพืชคือไรแดงเข้าทำลาย
ใช่ ใช่ครับแล้วมา
ของพี่ของพี่นี่ไม่เข้าเลย
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อแล้วตัวอื่นนะฮะ
ตัวอื่นก็ที่เขาเจอกันก็คือพวกเพลี้ยแป้งนะครับมันจะมาเกาะกินน้ำเลี้ยงจากตรงยอดเนาะ
อ่ะ อ่า
แต่ของผมก็ไม่มีสักต้นเดียวเลยนะที่ผมใช้ไปสองครั้งของผมของผมไม่มี
เพี้ยเพี้ยแป้งก็ไม่เข้าไรก็ไม่เข้า
ไม่มีครับไม่มี
โอ
อันนี้ผมก็รับป้ระกันได้ว่าเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าผมใช้แล้ว
จะยืนยันจริงๆว่าเพี้ยแป้งก็ไม่เข้าไรก็ไม่เข้าแมลงศัตรูพืชตัวอื่นก็ไม่เข้าด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
โอ้โหนะครับประหยัดประหยัดค่ายา